สวัสดีค่ะ แนวทางหวยหวยลาวนะคะ งวดวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรสี่ตัวตรงสถิติย้อนหลังทั้งหมด สาม งวดนะคะคำนวณงวดแรกจะเป็นวันที่ สิบสี่ เดือนมกรานะคะสำหรับสูตรที่นำมาใช้ในรอบนี้ นะคะ ก็จะเป็นสูตรหลักหมื่นคูณด้วยสองนะคะ บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสองบวกด้วยหนึ่งคงที่ สูตรที่สองหลักหมื่นบวกหลักสิบและบวกด้วยเจ็ดคงที่นะคะ ต่อมาสูตรที่สามหลักพันคูณด้วยสามนะคะ บวกด้วยหลักสิบบวกด้วยหลักหน่วยคูณ อ่าไม่มีคูณเนาะ และบวกด้วยหกคงที่นะคะ ต่อมาตัวที่สี่จะเป็นหลักหมื่นบวกด้วยหลักพันบวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสองและบวกด้วยหลักหน่วยตามด้วยเก้าคงที่นะคะ มาคำนวณไปพร้อมกันเลยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะสำหรับใครที่คำนวณแล้วเป็นแล้วนะคะ ก็สามารถข้ามไปงวดปัจจุบันได้เลยนะ มาเริ่มกันที่สูตรแรกนะคะ วันที่ สิบสี่ เดือนมกรานะคะ สูตรแรกหลักหมื่นคูณด้วยสองหลักหมื่นจะเป็นเลขสามนะคะ สาม สองเป็นหก บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสองหลักร้อยก็คือศูนย์ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ และหนึ่งคงที่ หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด ต่อมานะคะ หลักหมื่น หลักหมื่นก็คือสาม บวกหลักสิบเป็น เจ็ด และเจ็ดคงที่ เจ็ด สอง สิบสี่นะคะ สี่บวกสามเป็นเจ็ด ต่อมาหลักพันคูณด้วยสาม หลักพันเป็นห้า ห้า สาม สิบห้า บวกด้วยหลักสิบก็คือเจ็ด หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยเป็นศูนย์และบวกด้วยหกคงที่ ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด ต่อมาสูตรที่สี่นะคะ หลักหมื่นก็คือสาม บวกด้วยหลักพันเป็นห้า หลักร้อยคูณด้วยสอง หลักร้อยเป็นศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ บวกด้วยหลักหน่วยและตามด้วยเก้าคงที่ สามบวกห้าเป็นแปดนะคะ แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด งวดแรกนะคะ ออกมาเป็นเจ็ด สามตัวนะคะ มีแปด หนึ่งตัว ส่วนผลที่ออกในรอบของวันที่สิบแปดนะคะ ก็จะเป็น สี่ตัวท้ายนะคะ เป็นแปด หนึ่งตัวนะ มีเจ็ด สามตัวตองนะคะ ก็ สี่ตัวมาครบนะคะ มาต่อกันงวดวันที่สิบแปดนะคะ งวดที่สองนะ หลักหมื่นคูณด้วยสอง หลักหมื่นในรอบนี้จะมี อ่า รอบนี้จะมีหลักแสนมาด้วยนะ หลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นก็คือสองนะ สอง สอง สี่ บวกด้วยนะคะ หลักร้อยคูณด้วยสอง หลักร้อยเป็นเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ บวกหนึ่งคงที่ สี่บวกสี่เป็นแปด บวกหนึ่งเป็นเก้า ต่อมาสูตรที่สอง หลักหมื่นก็คือสอง บวกด้วยหลักสิบนะคะ หลักสิบเป็นเจ็ดและบวกด้วยเจ็ดคงที่ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่บวกสองเป็นหก ต่อมาสูตรที่สามนะคะ หลักพันคูณด้วยสาม แปด สาม ยี่สิบสี่ บวกด้วยหลักสิบก็คือเจ็ดหลักหน่วยเป็น เจ็ดและตามด้วยหกคงที่ เจ็ด สอง สิบสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกหกเป็น สิบสี่ ได้ตัวหลังก็คือสี่ ต่อมาหลักหมื่นนะคะ บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสอง เจ็ด สอง สิบสี่ หลักหน่วยเป็นเจ็ดและตามด้วยเก้าคงที่ แปดบวกสองเป็นสิบได้ศูนย์ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบได้ ศูนย์ตัวหลังนะคะ ในรอบวันที่สิบแปดรอบวันที่สิบแปดนะคะผลที่ผลที่คำนวณเนาะก็จะเป็นเก้าหก สี่ศูนย์นะคะส่วนตัวเลขที่ออกในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะก็จะเป็น ศูนย์ เก้า สี่ หกนะคะมีศูนย์มีเก้ามีสี่มีหกนะสี่ตัวมาครบนะคะมาต่อกันงวดที่สามนะ งวดที่สามนะคะก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะยี่สิบเอ็ดเดือนมกราเนาะ สูตรแรกนะคะสูตรแรกหลักหมื่นคูณด้วยสองหลักหมื่นเป็นแปด แปด สอง สิบ หก บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสองหลักร้อยเป็นเก้า เก้า สอง สิบแปด และหนึ่งคงที่ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า ต่อมาตัวที่สองนะคะตัวที่สองก็คือหลักหมื่นเป็นแปด บวกด้วยหลักสิบหลักสิบก็คือเลขหกและตามด้วยเจ็ดคงที่ แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดได้ หนึ่ง ต่อมานะคะสูตรที่สามนะหลักพันคูณด้วยสามหลักพันเป็นศูนย์ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์นะคะบวกด้วยหลักสิบหลักสิบเป็นหก หลักหน่วยก็คือสี่และตามด้วยหกคงที่ หก สอง สิบสอง สองบวกสี่เป็นหก สูตรที่สี่นะคะหลักหมื่นเป็น แปดบวกด้วย หลักพันนะคะหลักพันก็คือศูนย์บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสอง เก้า สอง สิบแปด หลักหน่วยเป็นสี่และบวกด้วยเก้าคงที่ แปด สอง สิบหกนะคะหกบวกสี่เป็นสิบบวกเก้าเป็นสิบเก้า ได้ตัวหลังก็คือเลขเก้าในรอบของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะตัวเลขคำนวณห้า หนึ่ง หก เก้าส่วนผลที่ออกนะคะวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมาตัวเลขนะคะจะเป็น หนึ่ง หก เก้า ห้านะคะก็มีหนึ่งเนาะมีหกมีเก้ามีห้านะคะตัวเลขสี่ตัวมาครบ มาต่อกันวันที่ยี่สิบห้านะคะวันที่ยี่สิบห้าลุ้นต่อวันที่ยี่สิบแปดเนาะยี่สิบแปดวันพฤหัสนี้นะคะก็หลักหมื่นคูณด้วยสองหลักหมื่นเป็นสอง สอง สอง สี่ บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสองนะคะหลักร้อยเป็นหก หก สอง สิบสอง บวกหนึ่งคงที่ สี่ หกนะคะหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด ต่อมาสูตรที่สองหลักหมื่นก็คือสอง บวกด้วยหลักสิบนะคะหลักสิบเป็นเก้าและบวกด้วยเจ็ดคงที่ เก้า สิบ สิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นเก้า อ๋อหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดนะคะ ขออภัย ต่อมาสูตรที่สามหลักพันคูณด้วยสามหลักพันเป็นหนึ่งคูณสามได้ สาม บวกด้วยหลักสิบก็คือเลขเก้า หลักหน่วยเป็นห้านะคะและบวกด้วยหกคงที่ เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สี่บวกหกเป็นสิบบวกสามเป็นสิบสาม ได้สาม ต่อมาสูตรที่สี่หลักหมื่นก็คือสอง บวกด้วยหลักพัน หลักร้อยคูณด้วยสอง หก สอง สิบสอง หลักหน่วยเป็นห้าและบวกด้วยเก้าคงที่ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบได้ศูนย์ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกห้าเป็น เก้านะคะสำหรับตัวเลขสามตัวเอ่อสี่ตัวในรอบนี้นะคะตัวเลขปักหลักให้เรียบร้อยก็จะเป็นเจ็ด แปด สาม เก้านะคะเจ็ด แปด สาม เก้านะตัวเลขสามตัวในรอบนี้นะคะ ของสูตรนี้ สามตัวและสองตัว นะคะสามตัวก็จะได้เป็นเจ็ด แปด สาม เจ็ด แปด เก้า แปด สาม เก้านะคะแล้วก็ เจ็ด สาม เก้า ได้สาม สี่ชุดนะคะต่อมาสองตัวก็จะได้เป็นเจ็ด แปด เจ็ด สาม เจ็ด เก้า แปด สาม แปด เก้าและสาม เก้านะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะตัวเลขเกิดจากการคำนวณสถิติย้อนหลังก็จะมีผิดไม่ถูกต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ